เก่ง หฤษฎ์ตกหลุมรักเจฟ ซาเตอร์อินขั้นสุด บทใกล้เคียงชีวิตจริง แจ้งเกิดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงหนุ่มน้องใหม่ เก่ง หฤษฎ์บัวย้อย ที่รับบทเป็นจิ่งนะ ในภาพยนตร์เรื่อง วิมานหนาม จากค่าย จี ดี เอช ร่วมกับ ใจสตูดิโอที่ได้ challenge ความสามารถทางการแสดงหนังเป็นครั้งแรกด้วยการถ่ายทอด character คนสู้ชีวิต ซึ่งนับเป็นโจทย์ยากที่เจ้าตัวต้องพิสูจน์ฝีมือให้ได้ แต่เพราะ บทบาทที่ได้รับใกล้เคียงกับชีวิตจริง เลยช่วยให้อินมากยิ่งขึ้น พร้อมรับประกันเนื้อหาเข้มข้นสนุกคาดเดาไม่ได้และสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของกฎหมายสมรสเท่าเทียม นำแสดงโดยเจฟ ซาเตอร์ อิงฟ้าวราหะ เต้ย พงศกร เมตตาริกานนท์ เก่ง หฤษฎ์บัวย้อย สีดา พัวพิมล produce โดยวันวันฤดีพงศิทธิศักดิ์ กำกับโดยบอสนฤเบศกูโน เก่ง หฤษฎ์เผยว่า ผมรู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้มาเป็นหนึ่งในนักแสดงหนังเรื่องนี้ มีความกดดันและก็ท้าทายมากครับ เพราะถือเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมได้เรียนรู้ในศาสตร์งานแสดง ซึ่งในเรื่องผมเล่นเป็นจิ่งนะ เป็นชาวไทยใหญ่บุคลิกนิ่งๆเงียบๆ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต แต่พอได้มาเจอกับทองคำซึ่งรับ บทโดยพี่เจฟ ซาเตอร์ก็ดันไปตกหลุมรักเขาแบบไม่รู้ตัว เลยทำให้มีความหวังในการใช้ชีวิตขึ้นมาเรียกว่าเป็นความรักที่ไม่มีคำนิยามและอธิบายไม่ได้เหมือนกัน แต่รู้สึกแค่ว่าเราต้องมีชีวิตต่อสู้เพื่อคนคนนี้ เพราะเรารู้สึกเห็นใจและสงสารทองคำที่ต้องมาเจอกับความไม่ยุติธรรมจากการที่ไม่มีกฎหมายมารองรับในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมที่มันไม่ได้ครอบคลุมในส่วนของการครอบครองทรัพย์สิน และด้วยความที่ character ที่ผมเล่นมันค่อนข้างลึกในการแสดงความรู้สึก เวลาเล่นเราต้องสื่อสารอารมณ์ของตัวละครอย่างไรให้ชัดเจน ผมเลยต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมและเวิร์กช็อปอย่างหนัก แถมยังต้องไปเรียนรู้การเป็นชาวสวนทุเรียนจริงๆด้วย ผมโชคดีที่บทบาทในเรื่องมีความใกล้เคียงกับชีวิตจริง เพราะผมเป็นคนเหนือที่บ้านทำสวน เลยมีความเข้าใจในวัฒนธรรมและวิถีชีวิตความเป็นนอยู่ของคนทางภาคเหนือครับ สุดท้ายผมอยากจะฝากให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้กันเยอะๆนะครับ เพราะเป็นหนังที่เข้มข้นคาดเดาไม่ได้และผมว่าด้วยการเล่าเรื่องการลำดับภาพความสวยงามบรรยากาศในการถ่ายทำบวกกับความตั้งใจของทีมงานและนักแสดงในเรื่องจะทำให้คนดูอินได้อย่างแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เก่ง หฤษฎ์เล่าตบท้าย